ถ้าจะเลือกใช้รถบรรทุกสักคันยังไงก็ต้องเป็นอีซูซุครับ ผมนายมะรอยียูนุสเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบาราโหมอิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ต อยู่ในพื้นที่ตำบลบาราโหม อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี จุดเริ่มต้นของธุรกิจของเราเนื่องจาก อาหารส่วนใหญ่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะมีการใช้น้ำมันปาล์ม เป็นวัตถุดิบ ในการทำอาหาร เราได้มองเห็นช่องทางตรงนี้จึงเกิดมาเป็นน้ำมันปาล์มยี่ห้อสามหนึ่งสามซึ่ง เรามาทำแบ่งบรรจุเอง เป็นยี่ห้อของเราเอง มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่สะอาดและก็ทันสมัยครับ ได้รับมาตรฐานออ ยอ แล้วก็ฮาลาล เป็นทางการนะครับทำให้ผู้บริโภคมั่นใจขึ้น ปัจจุบันเรามีการกระจายสินค้าไปยังตลาดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พนักงานของเราทุกคนจะเป็นคนในชุมชน เพราะเราต้องการที่จะ กระจายรายได้ไปยังชุมชนเรามีรายได้ ชุมชนของเราก็มีรายได้เมื่อก่อนเรา เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ เวลาเราจะเอาน้ำมัน ไปส่งลูกค้าหรือจะรับน้ำมันจากโรงงาน เราจะต้องจ้างรถบรรทุกขนส่ง ทำให้เราไม่สะดวกในการจะส่งสินค้าไปยังลูกค้าของเรา หลังจากที่ผมตัดสินใจซื้อรถบรรทุก ISUZU FRR คันนี้มาใช้ในการประกอบธุรกิจ ทำให้เราจัดส่งสินค้าไปยังลูกค้าได้สะดวกมากขึ้นตรงเวลาขึ้น ที่สำคัญเลยรถ ISUZU FRR คันนี้ ประหยัดน้ำมันมากๆทำให้ต้นทุนลดลงไปเยอะ เมื่อต้นทุนลดลงไปก็ทำให้เราเองมีกำไรมากขึ้นด้วยครับ และอีกเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกใช้รถบรรทุก ISUZU FRR ก็คือ ทาง Isuzu มีศูนย์บริการ มาตรฐาน ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ เวลาลูกน้องเราวิ่งงาน หากเกิดเหตุฉุกเฉิน อะไรขึ้นมาก็สบายใจ หายห่วงครับ ที่สำคัญตอนนี้ทางอีซูซุมีแอปพลิเคชัน My Isuzu ไว้แจ้งเตือนเวลาที่จะต้องเข้าศูนย์บริการ ผมคิดไม่ผิดจริงๆครับที่เลือกใช้รถบรรทุก ISUZU FRR คันนี้มาเป็นคู่หูในการทำธุรกิจของผม เพราะยิ่งใช้ยิ่งประหยัด ยิ่งใช้ยิ่งรวย